มนุษยชาติจะกลายเป็นอมตะ โลกใหม่อยู่ในพื้นที่เดียวกับโลกเก่า แต่อยู่ในมิติที่สูงกว่า พลังงานของดินแดนทั้งสองโลกมีอิทธิพลซึ่งกันและกัน ดังนั้นในที่สุด มนุษยชาติทั้งหมดจะเคลื่อนเข้าสู่โลกใหม่ และจิตสำนึกของเราจะไปสู่ระดับที่สูงขึ้นของการรับรู้ และการพัฒนาทางจิตวิญญาณ จะเป็นอย่างไรในโลกใหม่ โลกใหม่ไม่ใช่ดาวเคราะห์ที่มีอยู่จริงอย่างที่พวกคุณทราบกันดีในตอนนี้ แต่จะเป็นมิติที่อยู่เหนือโลกเก่า มันถูกเรียกว่ามิติที่ห้า โลกเก่ายังคงอยู่ภายใต้การปกครองของความมืด โลกใหม่จะถูกปกครองด้วยแสง ในบทความนี้เราจะพูดถึงความแตกต่างระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่ บนโลกเก่าเรามีร่างกายที่ประกอบไปด้วยคาร์บอน บนโลกใหม่มันจะเป็นร่างกายที่มีคริสตัล การเปลี่ยนแปลงจาก ดี เอ็น เอ ที่มีฐานคาร์บอนเป็นผลึกได้รับการอธิบายว่าเป็นการก้าวกระโดดของควอนตัมในวิวัฒนาการของมนุษย์ มนุษยชาติจะกลายเป็นอมตะ กระบวนการเปลี่ยนผ่านกำลังดำเนินการอยู่และกำลังจะดำเนินต่อไปอีกระยะหนึ่ง ในช่วงการเปลี่ยนผ่าน วัตถุที่มีคาร์บอนเป็นส่วนประกอบจะค่อยๆแทนที่ด้วยวัตถุที่มีแสงเป็นผลึก วัตถุที่เบาเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ทางกายภาพที่แท้จริงของเครือข่ายผนึกใหม่ที่ค่อยๆปรากฏขึ้น ภายในสนามจิตสำนึกมวลรวมของโลก ดังนั้นพวกมันจึงไม่มีตัวตนหรือเป็นดาวในธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้ที่มีอยู่ในรูปแบบทางกายภาพเช่นเดียวกับร่างกายปัจจุบันของคุณ แต่ประกอบไปด้วยสสาร พลังงานที่ละเอียดยิ่งขึ้น และได้รับการปรับอย่างประณีตมากขึ้นตามความถี่เรโซแนนซ์ของตัวตนที่แท้จริงของคุณ แก่นแท้หลายมิติและนิรันดร์ของคุณที่อยู่เหนือเวลาและพื้นที่ กฎแห่งการดึงดูดสากลจะทำให้เกิดการรับรู้ของคุณถูกดึงดูดไปยังรูปแบบผลึกใหม่เหล่านี้ เพื่อให้คุณได้ครอบครองมัน เพื่อที่คุณจะได้กลับไปรวมตัวกับทุกคนที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงนี้แล้ว และเพื่อที่คุณจะได้ร่วมสร้างโลกใหม่ร่วมกับพวกเขา ในขณะที่คุณก้าวหน้าไปตามเส้นทางจิตวิญญาณของคุณเอง และสร้างพิมพ์เขียวที่มีพลังที่จำเป็นในจิตใจ และร่างกายของคุณผ่านการทำสมาธิ การยืนยันและเทคนิคการสร้างภาพ คุณก็จะเริ่มยกระดับจิตสำนึกของคุณไปสู่มิติที่สูงขึ้นเพื่อดึงดูดรูปแบบผลึกนี้ เราไม่ได้รับรู้ถึงวิจิตวิญญาณหรือวิญญาณของเราเอง เพราะเราประพฤติตัวเหมือนศพ เราได้ลืมความลับของความเป็นอมตะไปตั้งแต่สมัยโบราณ แต่เมื่อไปถึงโลกใหม่ เราจะบรรลุความรู้นั้นอีกครั้ง และกลายเป็นสิ่งมีชีวิตอมตะ ไม่มีความตายบนโลกใหม่ โลกใหม่จะเป็นสถานที่ที่เหมือนสวงสวรรค์ บนโลกเก่ามีการตาย มีการแยกจากกันของพลังงานชายและหญิง ซึ่งทำให้เราต้องเผชิญปัญหามากมายในชีวิตประจำวันของเรา บนโลกใหม่จะไม่มีการตายและการพลัดพรากจากกัน จะสิ้นสุดลง จะมีแต่ความเป็นหนึ่งเดียวกัน ดังนั้นจะมีเพศเดียวเท่านั้น พลังงานชายและหญิงจะรวมกันเป็นหนึ่ง ใช่มันเป็นเรื่องจริง โลกใบใหม่ จะอยู่ในขั้นตอนการถูกสร้างขึ้น โลกเก่ามีปัญหาทุกประเภท เช่นสงคราม การก่อการร้าย ภัยธรรมชาติ โรคภัยไข้เจ็บ แต่สิ่งเหล่านี้จะไม่มีอยู่บนโลกใหม่ โลกใหม่จะเป็นสถานที่ซึ่งความสงบและความสุขดำเนินไปอย่างราบเรียบ โลกใหม่ถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ และเราจะถูกเคลื่อนย้ายไปยังโลกใหม่ผ่านการเลื่อนระดับ นั่นเป็นเหตุผลที่พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพได้เลื่อนงานสร้างของพวกเขาออกไป เพื่อที่พวกเราจะสามารถเตรียมพร้อมสำหรับโลกใหม่ได้ เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมทางร่างกาย อารมณ์ และจิตวิญญาณสำหรับวันนั้นนั้น เพราะในวันนั้นจะไม่มีวันหันหลังให้ใคร เหตุการณ์ต่างๆบนโลกได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมา มาระยะหนึ่งแล้ว แสงสว่างผ่านความมืด และผู้คนจำนวนมากรู้สึกว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น แต่จะเกิดอะไรขึ้น มันจะส่งผลต่อเราอย่างไร ให้เราพูดถึงเรื่องนี้ในรายละเอียดเพิ่มเติม บนโลกเก่าเราอยู่ในความเป็นคู่ และการแยกจากกัน การแยกจากกันจะต้องมีผู้ชนะและผู้แพ้ แต่ไม่มีอยู่ในความเป็นหนึ่งเดียว ความเป็นหนึ่งเดียวกันคล้ายด้วยความเป็นคู่ เพราะมันดำรงอยู่เพียงภาพลวงตาเท่านั้น และไม่มีผู้แพ้หรือผู้ชนะในความเป็นหนึ่งเดียว ทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียว ความเป็นคู่หมายถึงด้านสว่างและด้านมืด แต่เราทุกคนจะอยู่ด้วยกันอีกครั้งบนโลกใหม่ ซึ่งจะแตกต่างอย่างมากจากสิ่งที่เรารับรู้ในปัจจุบันนี้ โลกใหม่ไม่มีขอบเขตระหว่างประเทศ ศาสนาหรือเชื้อชาติ ไม่มีสงคราม ไม่มีความโลภ ไม่มีอัตตาตัวตนหรือความกลัว และมีการเคารพต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมด นี่ไม่ใช่สถานการณ์ในอนาคต แต่เป็นความจริงอยู่แล้ว เราได้เริ่มต้นการเดินทางสู่โลกใหม่ โดยละทิ้งกระบวนทัศน์เก่าตามความเป็นคู่ เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยความรัก หนึ่งแสง หนึ่งสติ เราทุกคนล้วนมาจากแหล่งสวรรค์ โลกใหม่ได้รับการอธิบายว่าเป็นโลกที่ปราศจากความชั่วร้าย อาชญากรรมและโรคภัยไข้เจ็บ ไม่มีความจำเป็นสำหรับเงิน และทุกคนแบ่งทรัพย์สมบัติของตนให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสกว่าตัวเอง กล่าวกันว่าผู้ที่อาศัยในโลกใหม่มีสุขภาพสมบูรณ์และปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ หรือความบกพร่องทางร่างกายต่างๆ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหรือเสียชีวิตก่อนอายุขัยตามธรรมชาติ โดยเน้นเป็นพิเศษในเรื่องความเป็นอิสระ จากความเจ็บป่วยทางกายใดๆ เสรีภาพนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เฉพาะผู้ที่อยู่อาศัยเท่านั้น แต่ยังขยายไปถึงสัตว์และพืช แม้แต่แมลง ซึ่งปกติแล้วเราอาจพิจารณาศัตรูพืชที่ต้องกำจัดให้สิ้นซาก โลกใหม่จะเป็นโลกของฝ่ายวิญญาณ ที่ผู้ติดต่อพระเจ้าตลอดเวลา โลกนี้ศักดิ์สิทธิ์ และทุกคนในโลกล้วนมีชีวิตด้วยการสถิตของพระเจ้า เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ